สวัสดีพ่อแม่พี่น้องกับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามารับชมช่องน้องอาเนยมื้อนี้กันเนาะ มาพบพ่อกับแม่น้องอาเนยกับน้องตาลคือเก่า มาปลูกบักแตงอีกคือเก่าปะลุงเอ้ย ยังบ่แล้วนาทีเฮาเนาะ เจ็ดคู่มีแต่คู่ยาวๆนี่ก็มาเบิ่งมาส้มปะลุงเอ้ย มีสาวผู้ไทยกับบ่าวผู้ไทยมาซอยมานี่
สวัสดีพี่น้องมื้อนี้ชาวผู้ไทย มาว่าสิมาซอยเพิ่นปลูกหมักเตะ
เพิ่นมาเล่น
อืม
ตั้งมาเห็นแล้วก็คุดซอยปะ
เห็นแล้วก็ซอยเพิ่นเลย
แม่น้องเนยก็หาบน้ำมาหด ยังบ่ทันแล้วซ้ำ
เราใช้กุดเจน
แม่นซอยกัน มักแตงสองป้องสิปลูกประมาณสามคู่อ่ะ
คูกันยาวก็เราก็เดียพี่น้องเอ้ย
เออยาว
รุดเล็กคู
สุดแสงตาเลยหายหน้าใหญ่
หาบหรือจักหาบแล้วจังสีโผนะ
เมื่อวานในสิบปลายสิบเอ็ดเมื่อวานนี่
อืม
มันหาบเต็มทางก็สิบ่หอดดอกห้องหาบเครื่องเอา โหดให้มันสุ่มจังปลูกเนาะ
บ่ได้แช่บ่หมักถั่วจ้ะ
มักถั่วยังบ่ได้ปลูกเลยยังบ่แซ่แซ่แต่บักแตง
เออ ปลูกหมักแตงซะก่อน
มักถั่วถาพอน้องอเนยมาก่อน คูดซอยกัน สิปลูก ป้าบ่าวไทยเหือแตกเหือแตน
มาดีปะลุง
<laughs>
ยก
นั่นแหละเห็ดเวียกเหือแตกเหือแตนเห็ดเวียก เมื่อยเป็นเมื่อยเลย ถ้าบ่เฮ็ดก็บ่ได้เนาะต้องสู้ซนเป็นลูกสาวไร่สาวนาปะลุงเอ้ย
อืม
แล้วก็ยาวๆพี่น้องเอ้ย
บ่เฮ็ดบ่หาก็บ่ได้ ซอยกัน เพิ่นมาเห็นเพิ่นก็ซอยเห็นแม่เนยเฮ็ดผู้เดียวกับน้องตานี่แหละ
แม่น คือผายก็มาคุดจกจกอยู่โอ้ยว่ะ
แม่น โอ้เมื่อคืนเนี่ย หาบน้ำจนนอนสิบ่อยากได้ซะเลย
อืม
ว่าท่าน บ่หาบจักสิเฮ็ดจั่งใดเขาอยากปลูกหั่นเด้
หาบเพิ่นหาบหลายไปจ้ะพี่น้องเบิ่งในถังเพิ่นนี่
หาบหาบ่เต็ม
เพิ่นหาบนะ
เมื่อวานหาบหาบเต็มซองซองหาบแล้วต้นสิตายก็เลยหาบครึ่งบัด
คือแม่อันย่าเหนื่อยหายแค่ไปหาบเต็มทางนี่แต่บ่เป็นหยังกับบ่ถือผ้าบ่นะ
อืม
โอ้ยละว่าที่ข้านมักง่ายละว่าโลดดอก
อืม
หาบไปย่างก็ได้ก็ดีอ่ะ หาบน้อยๆก็หลายเทื่อมันก็พอแล้ว หาบเทื่อเดียวจนในแอวหักหลังหักเฮ็ดจั่งใด
เออ แต่ยังน้อยแม่น้องอเนยแห่งหาบเต็มแล้วแต่ยังน้อยๆก็เลย
นั่นแหละเฮาก็มักหาบเต็มถังอันนี้แหละเราหาย
เคยหาบเลย เคยหาบแล้วหาบอ่ะ
หาบน้อยๆหลายเทื่อเอาเหรอ
แม่น
เฮาพัดขี้คาดไปหลายเทื่อ <laughs> เทื่อเดียวอยากพอ หายได้สิหาลาย
ปลูกบักถั่วบักแตง ปีนี้มะกะโพดยังบ่ได้ปลูกเลยมะกะโพดนี่ เพื่อสิได้เก็บปะลุงเอ้ยสามเดือนมะกะโพดนะ จังสิได้เก็บหมาก เปลืองน้ำ
บ่ได้เห็นหัวบ่นี่
บ่
ฮะงัวปล่อยใช่ใช่
งัวปล่อยออกนอก
เอาบ่ได้เข้ามานี่
บ่ เอาออกแล้วเมื่อวานนี่ปล่อยนี่มื้อนี้เอาออกไปนอกเลย บ่เข้ามามื้อนี้
แล้วงัวเหยียบแล้วคันมาน่ะ
อืม
สบายบ่ได้เห็นหัว
บ่าวผู้ไทยกับสาวผู้ไทยก็ตั้งช่องใหม่ปะลุงเอ้ยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพิ่นแหน่เด้
ฝากติดตามเด้อพี่น้อง
อ เพิ่นก็ยังบ่ฮู้บ่จักไปสั่งดอก
ช่องหัวไก่ ช่องน้อยๆนึง
ผักเบิ่งผักส้มเพิ่นคือกันเนาะเป็นน้องเป็นน้องสาวพออาเนยเองนี่สาวผู้ไทยนี่
แม่น้องสาวหลา
อันนั้นเป็นน้องเคยเพิ่นปะลุงเอ้ย เพิ่นก็อยากเล่นเห็น เห็นแม่เนยเล่นก็อยากเล่นนะเล่นก็เล่นว่ะเล่นไปเบิ่งกันไปนี่แหละ ไปเรื่อยๆอดทนเอาเนาะปะลุงเนาะ สู้ซนนั่นแหละเฮ็ดนั่นแหละ โควิดอยู่ทั้งลาวก็มาอีกแล้วปะลุงเอ้ยติดคือกัน
นั่นแหละไปทางได้ก็บ่ได้เดี๋ยวนี้จักสิเฮ็ดสิหาอิหยัง
แม่น มาจากแนวเฮ็ดแนวหา
ลูกชาวไร่ชาวนานี่ก็นั่นนี่แหละ
เมื่อนี้ก็หนาวอยู่แต่ว่าบ่แห้งปานใดเนาะ
แม่
ฮ้อนบ่ เหือแตกเหือแตก เหือออกปานนี้สิบ่ฮ้อนหมู่เอ้อ อืม
น้องตาลฮอดใช้แหลกพุ่นนะบ่ผู้ไทยสิขุงแล้ว
สาวหัวแตกมายังลูก
มาแต่ฮักครบ สบายดีป่ะลุงไว้ สบายดีพี่น้อง
สวัสดีปะลุงนะคนหูป้าดเถอะ
กับสบายดีพ่อแม่พี่น้องกับสบายดีเพื่อนสู่ทุกคนเด้อพี่น้อง
ไปไปฮอดหวยพุ่น อันน้อยๆไปฮอดหวยพุ่นอันน้อยๆ เบิ่งเบิ่งมาเบิ่งไกลๆก่อน สวัสดีปะลุงทำไมล่ะ
สวัสดีปะลุงวะ อืม
กบหัวลงงาม
สงสัยเมื่อยแล้วนี่เมื่อยแล้ว
ไม่แล้ว
ในอู่นเอาเมื่อให้กินเด้อมัมๆนะเด้ออ้ำ นมนะ
กบ
โอ
เขียด้
กบหน่อยกับเขียดได้หลายเติบ ในกับปูพร้อม
ๆเออเออเนยอย่ากินนมมาจะไหนจะเมื่อกิน
จะนอนจากเมื่อลูกป้าไอ้หลาไอ้หลาไปขูบเขียดมาลูก ถ้าเสียบหน่อยลอยเด้ ป้าไปหอดหัวไอ้น้ำ บ่ได้หายบ่
อืม
บ่ได้หายไล่ขูบเขียดเลย
กุดอย่างเดียว
<laughs> กูอย่างเดียว
พุดกบอย่างเดียว
นายบักแตงซองปองดูสามแถวนี่ยังบ่ได้
เขาแกบุงไปหาหวานห้องอยู่
เบิด
อืมมันยาวเนาะ
เก้เก้เพิ่นเห็นเขียด
อืม
อืม
ม่วน
น้ำบักแตงกับลายเติบสองปอง ยังปลูกบ่แล้วสับมาเลยเอ้ย
อืม
ว่างกันลายเตอป่น
แซ่บเยอะ
แซ่บแซ่บป่นใส่กระปูต้ม
ผักผักกระเดาแล้วก็หมักเลนไม้
อ่า ไผมาไหนร้อยไผมาปลูกบักแตงซอยแม่น่ะ ไผ แม่มุ้ยก็ไผ
ก็แม่รอด
เชลลอน
ฉงก็จอนคาอีกเด้
เอ้ย
ซบแตก ซบแตกแม่บ่ท่า
ไปเตรียมมาเสียมหน่อยก็เอาเมื่อแล้วไปเมื่อมาม่ำไป พากันเมื่อมาม่ำเด้อสิปลูกบักแตงให้มันแล้วก่อน ไม่อยากสิเมื่อ
บ่เบิ่งจอดลง
ค้าคือลายแทน
อะไร
บ่เบิ่งเช้าเอาลงไหน
อืม แท่นี่บ่มีบ่กบหูมันบ่มีบ่นี่
ทักมือก่อนนะ
ถ้าผู้ไทยว่าคือแหย่เป็นหูกบว่าซั่น แค่มันค้อนไม้ทั้งก็กระทันทั้งน้องทั้งเลย ลมก็โชยโชย
เอาเตรียมไปพุดดิ
มาตายละมานกบก็สิแม่นอยู่ดอก
ของใช้ของใช้ชาวพุทธไทยตัวไปจากนอก
<laughs> เพิ่นมาขุดซอยแล้วจังเลยสองคูณ
คุดมาก่อนพิสูจน์ก่อน
แท้แท้ ถ้ามีเพิ่นมาซอยจังบ่แล้วเราคู่เดียวกับบักเติกกันเลย ดินแข็งเพิ่นสิแล้วปลาลุงเอ้ยปลูกก็เพิ่นสิได้ ป้านนี่ไปขายยังผู้เลือกทงน้อยทงใหญ่หมากน้อยหมากใหญ่ <laughs>
กันแน่นี่แล
ปลูกก็ยาก้
วเพิ่นก็หัวของเพิ่นซื้อเนาะเพิ่นเฮ็ดไป
แมนก็แมนอยู่
บ่ซื้อ
บางที่เลือกก็บ่เอาซ้ำหันตีถ้าเลือกเอาเขาก็ ดีใจนำ เลือกบ่เอาตีเขาก็ง้อย
เอานะ
กินน้ำบ่ลูกได้ทุกน้ำผู้
มันซาปะนะมัน เราอยากกินหยัง ฮะ
อยากกินนมแล้วไปน้องเพิ่นอยากกินนมแล้ว อยู่อูอยู่อู
บอกปลาลุงไว้ไว้เราอยากกินหยัง โอ้ยนะทับปลาลุง
ว่าดังๆว่าดังๆอยากกินยังลูก
ดังๆ
อยากกินนม เมื่อยแล้วนะ
อยากกินนมเฮิน
ของไปแต่มาแต่เช้า
บ่ต้องกินดอกใหญ่เลย จะเห็ดติดยังไงหลัง
ยามตกกระแทหน้าเด้อสิว่าบ่แห้งบ่
เออเมื่อกินกับเมื่อกินทาบาตายก่อนทาบาตายก่อน
ถ้าบ่ตายคุดกบก็ลูกหลาจังเมื่อ คนฮู้ มากินนมซะ มีแต่บาตายได้ได้เกียรติเลยเนาะ
วันนี้อันนี้ได้กบสองตัวกันนี่ได้
อ้าวได้ในสาคุด คุดในไซน่ะ
ไม่หัวอะไร
ยังบ่ได้เลาะลงหันลุมซ้ำดอกสลามไทยลุมแห่งลายกบ
ถ้าก็หอตอนนี้คนพายเนี่ยนะ
เออเมื่อวานกับปานกลพาย
ว่าบอลเก่าอะไร บอลคดต้นขอ
เออ
แต่ที่เรื่องหลุมนั้นมันหกอันนี้ก็ไปนำ
ถ้ามาถือนมถือหนาไปยังเฮิงมันสิจังมาน่ะ อันนี้ มาใกล้ๆบัดนมยังกับถือให้ร้านเลย
โอ้ยันดีมากก็ง่ายพังงางลงนี่สิตายในประสอง
หิวตี คาราบบ่หายอยู่หัวไอ้พวก
บางว่าบางสาวหยาหยกบอกให้
หามถือเสียมบ่ลูก สบายดีปะลุงงามๆก็ลูกจังเมื่ออ่ะสบายดีก่อน
หิวแล้ว
หนางอนเลย
นางหิวแล้ว
เมื่อ อีลาบ่ได้กินข้าววัดบ่เมื่อเช้านี่ลอย บ่ได้กินบ่ลูก
อุ้ยท้องนะอายปลาลุงเลย
<laughs> เป็นเมื่อแล้วพี่น้อง มาลาคลิปให้แม่แล้วลูกลาปลาลุงมาแล้ว
ลากินไปแม่ก่อนลาปลาลุงก่อนนะ
ปลาลุงคลิปนี้ก็สมมาพาคนมาน้องอันเนยกับสิขอลาพาจากปลาลุงเพียงเท่านี้เด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสั่งน้องอันเนยเด้อปลาลุงสบายดีพบเพาะกันคลิปต่อไปปลาลุงเอ้ย
สบายดี บายบาย
เพิ่นเมื่อยแล้วเพิ่นเชยอยู่หิวแห้งแล้ว
ว่าได้ไหม หิวแห้งแล้ว
ไปไปพากันเมื่อ